ครับเราหากันต่อไปเลยหมาแล้วจุ่มนี้จุ่มเดียวนี่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอก ติโทเรามีดอกแรกเราต้องมีดอกต่อไปครับเดี๋ยวเราหากันต่อดูดอกกำลังออกครับ ดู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  ดูดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ ห้าดอกครับตรงนี้ ห้าดอกเลยเอาออกมาก่อน สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาสำรวจป่าครับสวนป่าครับ นี่ นี่มาดูเห็ดผึ้งหวานครับเห็ดผึ้งหวานวันนี้ยังไม่ออกนะครับ นี่ วันนี้เห็ดผึ้งหวานยังไม่ออกนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปสำรวจกันต่อครับวันนี้ผมจะไปสำรวจอีกหลายที่ครับในส่วนของป่าตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินนะครับ ผึ้งหวานเห็ดผึ้งขมนะครับ เห็ดผึ้งหวานเยอะครับป่านี้แล้วก็เห็ดละโงกขาวนะครับ มามาเร็วเจอแล้วเห็ดผึ้งขมมาเร็วเร็วพาเข้ามาดู ฮะเห็ดผึ้งขมกำลังออกใหม่ๆเลยพี่น้องดู ดูดอกจะปุจะปิเลยน้อยๆนึง นี่ครับนี่ครับนี่ครับเห็ดผึ้งขมเห็ดผึ้งขม ดูดอกกำลังออกครับ ดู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  ดูดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ ดูดอกนี้ว้าวเป็นไงพี่น้องดอกนี้ ว้าวว้าวว้าวกำลังออก เอาละไป ตั้งกองเก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ยอย่า มาครับเก็บเห็ดผึ้งขมน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นานเราหยิบก่อนเลยอันดับแรกเออนี่ครับ ดอกแรกแหกหมานก่อนเลยไม่ใช่ดอกแรกสิดอกที่สองครับแหกหมาน เพิ่งออกครับดอกใหม่ๆเลยครับนี่ เพิ่งออกเลย โอเคเดี๋ยวเราเก็บอันน้อยๆต่อเลยนะครับ นี่ครับ นี่โอเค ตรงนี้เอาสองดอกพอดอกเล็กเกินเราก็ยังไม่เอาไว้นะ อ่าดอกเล็กเกินเรายังไม่เอาเราจะเอาไว้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราจะหากันต่อไปเลยครับผม ว้าว กำลังออกสวยๆเลยพี่น้อง น่าน กำลังสวยเลยออกมานี่ นี่ นี่ครับเดี๋ยวดอกน้อยเราไว้ก่อนเนาะ โอเคครับเอามาทางนี้อีก อ่ามาทางนี้อีกครับผม นี่อันนี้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  อันนี้อันนี้มีดอกน้อยด้วย มีดอกน้อยของเขาด้วยนะ นี่ครับ มีดอกเล็กด้วยเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนเนาะพรุ่งนี้มะรืนนี้เราค่อยมาเก็บนะครับผม นี่ครับสามดอกครับผม โอเค อยู่ใกล้ๆกันครับเดี๋ยวเราลุยหาตนต่อเลยพี่น้องเอ้ย อ่าก็นึกว่าสิหมานได้พี่น้องเอ้ย แม่นหยัง เห็ดตายเบื่อซะเลยเนี่ยหลายโคตรโอ้โตนึกว่าสิหมานล่ะ ดูมันออกนะเป็นจุ่มเป็นจุ่มเต็มเลยนู่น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  อยู่ข้างบนนู่นอีกเอ้ยนึกว่าสิหมานเห็ดตายเบื่อเด้อพี่น้องอยากจะเก็บไปกินเด้อ แมนอีกแล้วตัวนี้พี่น้องกำลังออกนี่ แมนอีกแล้วแมนอีกแล้ว นี่ครับ โอเค เอาใส่เลยเรา ยังไม่ได้ตัดตีนเลยเออลืมเลย ตัดตีนก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แมนอีกแล้วพี่น้องแมนอีกแล้วดอกน้อยดี ดอกน้อยดอกน้อยเราก็เก็บเนาะโอ้ยดูดิดูดิดูดิ เก็บใส่ตะกร้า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 โอเค ไป หาต่อ อีกแล้วพี่น้องเจอกันอีกแล้วอุ้ย ใส่กาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้านะจ๊ะโอ้ย สองดอกเลยครับ นี่มีดอกเล็กด้วยดอกหนึ่ง นี่แล้วก็มีข้างล่างอีกดอกหนึ่งนี่ครับ ข้างล่างอีกดอกหนึ่งเราก็จะเก็บ นี่ครับไอ้ตรงนี้สองดอกเลยพี่น้องอ้าวหัวขาดซะแล้ว อ่ะโอเคเราหากันต่อไปเลยครับผม เจอบอลละดอกสองดอกก็พอได้เก็บเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมพี่น้องเอ้ยโอ้ยสุขใจเด้ เอาบอลละดอกสองดอกครับเราก็เก็บไปเรื่อยๆครับทวีคูณไปเรื่อยๆแล้วนะ โอเคนะครับไปลุยต่อเลยครับผม มีดอกเล็กดอกน้อยเลยครับ เราเก็บก่อนโอ้ยหัวขาดหัวขาดโอ้ยหัวขาดหัวขาด ดอกน้อย ไม่อยากเก็บก็เก็บดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวไม่ถึงเราอยู่ดีนั่นแหละ เขาก็มาเก็บหมดอีกแหละ โอเคนะครับ พี่น้องอันนี้แมนเห็ดยูคาขาวอยู่ป่ะ ผมว่าแมนอยู่ดิ แมนอยู่ป่ะ บนาทีแมน เห็ดยูคาขาวครับเห็ดยูคาขาว วายในแค่นี้หนึ่งอ่ะโอเคหาต่อ เออจะเบิ่งช็อตนี้ช็อตเดียวพี่น้อง ดูขาเห็ดใหญ่กว่าไอ้นี่กะ เอ๊บอ้าวช็อตนี้ประมาณเจ็ดดอกแปดดอกได้ครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เอาอันนี้ก่อน นี่สองดอกพี่น้องเอ้ย ดูสิดูขาเห็ดสิ สองดอกเอ๊บ นี่ อ่ะตรงนู้นอีกครับตรงนู้นอีก เดี๋ยวเราไปรวมกันก่อน โอเคอันนี้นะ เอามารวมกันก่อนครับผม ตรงนี้อีกสองดอกพี่น้องเดี๋ยวเอาให้ดู นะครับ สองดอกตรงนี้ นี่เดนี่เดนี่เดอีกดอกหนึ่ง ฮึบนี่ เอามาวางรวมกันไว้ แล้วก็อันนี้อีก อึบนี่ อึ๊บอึ๊บนี่เอามาวางลงกันไว้นี่เห็นไหมพี่น้อง โอเคนะครับนี่นับดูได้กี่ดอกพี่น้องเอ้ย อ่าหลายดอกอยู่เด้อพี่น้อง ไปครับเราหากันต่อไปเลยหมาแล้วจุ่มนี้จุ่มเดียวนี่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอก ห้าหกดอกแล้วครับพี่น้องตรงนี้ นะครับทีละดอกให้ดูเลย อึ๊บอึ๊บ ดอกแรกครับไปแล้ว แล้วดอกที่สองครับเรา นี่ครับดอกที่สอง นี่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 ดอกที่สอง โอเค ไปเอาดอกที่สามครับ เอาดอกที่สามนี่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  อ่านี่นี่นี่โอ้ดอกนี้กำลังสวยเลย ดอกที่สาม นี่ครับโอ้ตีนขาดหมด ดึงตีนขาดหมดแล้วครับเอาไปเอาดอกที่สี่ครับพี่น้อง ดอกที่สี่โอ้มันอาจจะบังหน่อยครับอาจจะบังหน่อย เดี๋ยวดอกที่สี่ โอ้มีสองดอกมีสองดอกครับอันนี้มีสองดอกเลย มีสองดอกเลย นี่ครับทั้งหมดห้าดอกครับตรงนี้ ห้าดอกเลยเอาออกมาก่อน นี่ ห้าดอกครับ โอเคเราจะหากันต่อไป เนาะ เอาไปรวมกันก่อน เอาไปรวมกันก่อนนะครับนี่ครับผม โอเคเก็บใส่ก่อนเก็บใส่ก่อน เฮ้ ไปครับหาต่อเลย สรุปหาเห็ดวันนี้วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีสองห้าหกเจ็ดครับเห็ดผึ้งขมครับพอได้กินครับนี่ครับ เพิ่งเริ่มออกวันนี้ครับวันแรกครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเลปาดปองและเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับกลับบ้านครับผมพอได้กินแล้วครับผมวันแรกครับ